สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนคือเก่านะครับผมมื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอน Channel มื้อนี้ปอนได้เมนู
ปังปอน Channel
คือน้ำลายเลย <laughs> เมนูหมูกรอบครับผมขาหมูกรอบทอดบางหันครับพี่น้องทอดเองตำเองส้มตำเผ็ดๆเลยครับพี่น้องผักกระหลากหลายครับผมมื้อนี้ปอนก็น้องไอคืออยากกินครับพี่น้องเลยขี่ไปโลตัสเนาะ
ขาหมูกรอบๆเลย ใช่
ขี่ไปโลตัสเมื่อกี้เอามาเฮ็ดเลยบ่ถึงแค่ยี่สิบนาทีแล้วครับพี่น้องครับน้องไอ้ก็เพิ่งกินซอยจุไปได้บางหันเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินอีกอ่ะโอเคกันกินก็กินน้ำกันเลย
ค่ะ
ครับพี่น้องก่อนจะไปแซ่บๆน้ำปอนกับน้องไอ้นะครับผมปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอน Channel น้ำเนเด้อครับพี่น้องครับผม
แล้วก็ฝากติดตามเพจปังปอนนะจ๊ะด้วยนะคะ
โอเคค่ะโอเคเอามา
ค่ะ
โอ้กรอบ
โอเค
พุ่นนะพี่น้องโอ้ยเอาให้น้องไอ้ โอ้ น้องไอ้บิดเอาเลยเด้อพุ่นนะปอนมักปอนมักเนี่ยนะครับหมูกรอบหมูกรอบแบบเป็นแผ่นเป็นหลังมันปอนว่ามันมันเลี่ยนครับตัวนี้มันจะเป็นเอ็นปอนเลยมักเป็นพิเศษครับผม
อืม ขอบคุณค่ะ อืม
น้ำจิ้ม ตัดเลี่ยนครับเฮ็ดเองตัวไปก่อนเออพุ่นนะน้อง เอาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม ของแก่ซวง
อืม
อืม แบบ อืม มาไปหมูกรอบ คล้ายๆน้ำจิ้มหมูหันครับผมน้ำจิ้มหวานหมูหันครับคือกันครับ อืม
อืม
แซ่บ ฝนกำลังตกครับวังหันพี่น้องตอนแรกว่าสิไปทายข้างนอก ฝนปล่อยลงมาแล่นเข้ามาข้างในครับพี่น้องครับ แล่นเกือบว่าทัน เผ็ดสะใจ หลากหอมชู นี่เตาครับพี่น้องกินก็ยังกระแสบ กินเป็นบ่
หืม
เคยกินได้ยังหลากหอมชู
เคยกินแล้วค่ะ
อืม อืมเกิดสวย
อืมกรอบ
เขาไปอ่านคอมเมนต์ อยากตอบพี่น้องหลายหลายเนาะ
จ้ะ
ตอบว่าไดครับพี่น้อง มันเป็นการ แบบว่า
คือตอนนี้อ่า
ยังอยู่แก้ไขอยู่ครับก็เลยเขาตอบว่าไดเลยครับผม
ใช่กำลังแก้ไขระบบ ของ YouTube นะคะแต่ว่า
ผมเสียใจหลาย แต่แต่มีสิทธิ์ได้แค่อ่านครับบ่มีสิทธิ์ตอบคอมเมนต์นะครับ พี่น้องก็ยัง เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
จ้ะ
บางคนเพิ่นอาจจะบ่เข้าใจปอนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อยู่ในการแก้ไขระบบเนาะ
จ้ะ
โอ้ ขาหมูกรอบตัวนี้นะครับผมแซ่บนะครับผมเพราะว่ามันมีเอ็นนะครับผมพี่น้อง มันบ่เลี่ยนครับผม บ่เลี่ยนแห้งเลี่ยนอยู่แต่บ่เลี่ยนแห้งเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหมูหันครับผมเฮ็ดเองครับ
ถ้าเป็น หมูกรอบสามชั้นมันมันจะเยอะ
แมนครับแมน อืม
อืม
อืม อืม
อืมตรงเนื้อมันเลยเหรอ
อืม
หนังกรอบๆเนื้อแซ่บๆเนาะ นะคะ
มันก็กรอบนะครับผมกรอบเป็นเอ็น ครับ ไหนพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำเด้เนาะ หาเผากับปลามากินน้ำกันครับผมพี่น้อง ถูกใจ เอาเอาอีกไหมเอาหมูกรอบเอา เอาให้
อืมกินด้วยกันเลย
นี่
อืม
เอา เอาให้คุณภรรยาเพิ่น
อืมขอบคุณค่ะ
เห็นเพิ่นกินได้ผมก็ดีใจนะครับพี่น้อง เจ้าของอดได้แต่คนที่เขาหัก ห้ามอดครับพี่น้อง ให้เพิ่นกินก่อน อืม
ไม่อดหรอกกินไปด้วยกัน
กรอบมัน ครับ อืมอืมบิดยากบ่บิดยากบ่ อร่อย น้องไอ้ก่อนสิมันนี่เพิ่นกินซอยจุเลยพี่น้อง กินซอยจุกับอืมพี่หนุ่ยกับพี่เบียร์บางหัน มากินนี่ได้เสยโอ้ย เอาอีกบ่
อืม
หมูกรอบอีกบ่
ป๊าป๊ากินเลยค่ะ
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
หมูกระเบื้องนั่นนี่
อืม
เห็นว่าสีบ่แตกเลยหัน มันหมูหันนั่นน่ะ
นั่นปะ
อืมซิมเบิ้ง อืม อืม
แบ่งกินเลย <laughs> อืม
เนี่ยเป็นไหน
กรอบมาก อืม อืม
เอ็นกินได้เบิดนี่ นะพี่น้องครับโอ้ย กินอย่างแสบมีความสุขอ่ะ
อร่อย
มื้อแลงสิจัดเมนู ต้มอึ่งอีกครับพี่น้อง สั่งมาไว้อยู่ครับพี่น้อง คิดอยากอีกครับ ถามเขาว่า เอาไว้ผมนี้ ผมขอแบ่งแหน่สักหน่อยหนึ่ง <laughs> มันหายากครับพี่น้อง ผมล็อกไว้แล้วครับพี่น้อง ต้มไว้ย่าง ล้างไว้อย่างดีเลย ผมสิจัดอยู่มื้อแลงนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆจังซี่นะพี่น้อง <laughs> สด
อืมกินไม่หมดเลย นั่น
อืม
เนื้อมัน
เนื้อมัน อืม ผักกาดหินนี่ก็กินกับหยังก็แซ่บนะ กินผักหลายๆ กินเละกินหลายก็ดีต่อสุขภาพ
มันหื่นไง
อืม บางคนเพิ่นก็กิน บางคนกินหลายแฮงเด้
อืม
เห็นบางคนอุ้ย
มันบ่เห็นข่อยกิน กินมันนะคะ
อืม
ขึ้นดัง
เอา คำสุดท้ายได้อบัดนี้ส่งพ่อแม่พี่น้อง ถือใจ อุ้ย
อื
เอออะ
ม
เอา เออเอาหน่อยเอาตอนน้อยๆ
ขอบคุณค่ะ ปากหน่อยนะเนาะ
อืม โอ้มาครับ <laughs> ครับพี่น้องคำสุดท้ายนะครับผม กึดกึด
แน่นตึง อร่อย
ของแสบอยู่กับผู้มาก
ของเสิร์ฟอยู่ครับผู้มาก
พี่หนุ่ยเพิ่นว่า
แม่นจ้ะสโลแกนคุณต่อ
อืม ครับพี่น้องก่อนก่อนจะไปจบคลิปนะครับ พี่น้องปอนกับน้องไอก็ขอขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมรับฟังแล้วก็เขามาให้กำลังใจนะครับ ผม สิ่งใดที่ปอนผิดพลาดว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับผมพี่น้องครับ
ขอโทษนะคะ
ส่วนเรื่อง YouTube เนาะที่ปอนบอกว่าไปแล้วว่าปอนอยากเขาไปตอบคอมเมนต์นะครับคือว่าบ่สามารถตอบได้แต่ปอนเขาไปอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจนะครับผมสำหรับมื้อนี้ปอนกับน้องไอก็ฝากความแซ่บไว้กับพี่น้องไว้ซ้ำนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ